ANX, El Orfanato. La mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro, la mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro.
สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านควีนเซอร์วิสมีรถดีๆมาจำหน่ายกันอีกแล้วนะครับ เป็นรุ่นนี้เลยนะครับ Toyota Soluna นะครับผมปี 1997 นะครับ สีภายนอกนะครับ ก็มีสีซีดบ้างนะครับผมตามอายุการใช้งานนะครับ ก็สีผมให้อยู่ที่ 60-70% นะครับ ยางนะครับผมยางปี 23 นะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ 13 นะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ ภายในสวยๆนะครับผม ภายในหุ้มหนังมาแล้วนะครับผมสวยๆเลยนะครับ ต้องขออภัยที่ถ่ายตอนกลางคืนด้วยนะครับผมพอดีรถเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ นี่ครับผมเบาะสวยๆนะครับผมเบาะไม่มีแตกลายงานไม่มีขาดนะครับ นะครับ ก็ด้านหลังนะครับผมด้านหลังก็มีสีซีดบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ รถคันนี้ใช้น้ำมันล้วนนะครับผม โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับผมเครื่อง 1,500 ซีซีนะครับ เครื่อง 5A นะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับผมไม่มีไอแน่นอนนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับผมภาษีเต็มปีนะครับ สติกเกอร์เดิมยังอยู่เลยนะครับผมตะเข็บเดิมโรงงานยังอยู่หมดนะครับผม รถไม่เคยชนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาฟังคลิปตอนสตาร์ทเครื่องกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงตอนสตาร์ทเครื่องกันนะครับผม ระบบไฟติดหมดนะครับ ไฟเกียร์ติดนะครับผม ไฟ หน้าปัดไฟติดหมดนะครับผม เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟติดหมดนะครับผม ไฟเบรกติดหมดนะครับ ระบบไฟใช้งานได้หมดนะครับ มาฟังเสียงกันนะครับ สตาร์ทนิ่งๆนะครับผมเครื่องเดินนิ่งๆเลยนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับผม ไม่มีไอแน่นอนนะครับผมน้ำมันเครื่องเพิ่งเปลี่ยนมานะครับผมใช้งานยาวๆนะครับคันนี้เนาะ นะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนครับคันนี้นะครับ รถคันนี้มีเล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับผมรถขับทางไกลได้สบายๆเลยนะครับแอร์เย็นแอร์ฉ่ำแน่นอนนะครับรถพร้อมใช้งานนะครับผมช่วงล่างดีนะครับเลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่มีดังนะครับผมรถใช้น้ำมันล้วนนะครับผมภาษีไม่ขาดภาษีเต็มปีนะครับราคาเปิดจำหน่ายอยู่ที่ 37,000 บาทเท่านั้นนะครับก็ถ้าชอบนะครับผมสามารถเข้ามาดูรถได้รถอยู่ที่นครปฐมนะครับผมราคาผมสามารถช่วยเรื่องค่าน้ำมันได้นะครับก็ยินดีให้บริการนะครับผมถ้าสนใจนะครับสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 065-740-8751 บูมนะครับหรือจะเป็นเบอร์ 094-274-1832 บอมนะครับ ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกันด้วยนะครับ ฟิล์มติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ Power แท้เดิมโรงงานนะครับผม
Vem a meu lado, ninguém vai ficar parado. Oi, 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 oi. É pra quebrar kuduro.